สวัสดีค่ะแซมมี่ เคาวเวลล์ค่ะ วันนี้ลุคอะค่ะก็เป็นลุคตื่นมาตอนเช้าแล้วมาเลยค่ะ <laughs> อันนี้ไม่คิดอะไรมากใช่คือจริงๆแล้ว มาเป็นเดรสที่สบายๆหน่อยแล้วก็จริงๆแล้วว่าที่คิดไว้คือผ้าใบค่ะ แต่ว่าด้วยความที่มันเช้ามาก แต่ก็เลยอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า slipper เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจริงๆแล้วว่าถ้า total look ของจริงจะมีแจ็คเก็ตที่เป็น flight jacket ที่เป็นผ้าร่มสีดำอีกคลุมอีกตัวหนึ่งค่ะ ใช่ แต่วันนี้โดนหายไปไหนแล้วไม่รู้ ก็จริงๆแล้วก็คือเป็น คือด้วยความที่มันเป็นงานเช้าใช่ป่ะคะเราก็จะเลือกซื้อเสื้อผ้าที่แบบว่า ตัวเดียวจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหนูเป็นคน ไม่มีเอวอะเป็นหุ่นตรง ใช่ ถ้าเกิดว่าใส่เอวต่ำหรืออะไรมันก็จะดูมันจะดูตรงไปหมดอะค่ะเราก็เลยหาอะไรที่แบบว่า เสื้อกับกางเกงง่ายๆแล้วทำให้เราดูมีเอวมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่อย่างบางคนก็จะเลือกใช้แบบวิธีการเข็มขัดเป็นเดรสเข็มขัดหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่ได้เป็นคนที่ mix and match ได้เก่งขนาดนั้นไงเดี๋ยวใส่มาแล้วตาย ชอบผ้าใบชอบส้นเตี้ยอะไรเงี้ยค่ะอะไรที่แบบว่าใส่แล้วเดินสบายอะไรเงี้ยเพราะว่าเรา พูดถึงก็ชอบเดินนะไม่ค่อยใส่ส้นสูงสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยจริงๆแล้วอ่ะพูดถึงถ้าการซื้อของอ่ะหนูจะซื้อแบบ อย่างแรกเลยคือซื้อดูว่าชุดไหนทำงานได้ ชุดไหนทำงานได้แล้วเราก็จะซื้อแต่ถ้าเกิดว่าซื้อเล่นทั่วไปอ่ะไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะนอกจากเสื้อกล้ามหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ทุกวันนี้ก็มีเยอะอยู่แล้วก็ไม่ค่อยซื้อ ก็แหล่งช็อปเหรอคะทั่วไปได้เลยค่ะไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องอยู่ในห้างหรือจะต้องแบบว่าติดแอร์หรืออะไรคือ อะไรที่เขาขายเราก็สามารถพุ่งเข้าไปดูได้หมดอะไรเงี้ยในมือถืออะไรเงี้ยทุกวันนี้ก็แบบว่าไม่มีเวลาก็สไลด์โอนเงินอะไรเงี้ยค่ะ